สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะมา ก้อยขนมจีน
หรือยำขนมจีน
หรือว่ายำขนมจีนแบบ
บ้าน
บ้านๆเราอีสานบ้านเรานะคะอ้าวยำเลย ใส่พริก พริกขั่วพริกป่นนะคะ ตามด้วยผงชูรส ข้าวคั่ว ตามด้วยปลาร้านัวนัว
น้ำปลาอะไรเหรอแม่
ฮะ
น้ำปลา
น้ำปลา น้ำปลา ตามด้วยผักนะคะ ต้นหอมผักชี ถั่วผักยาว สาระแหน่ แล้วก็ผักเสริม ที่นี่เขาเรียกอะไรไม่รู้ ยำแบบอีสานนะคะ ปลาทูลงเลยค่ะ ก้อยขนมจีนนะคะ แบบอีสานบ้านๆนะคะ ก้อยขนมจีนก็เป็นอันเสร็จนะคะ
ไม่เสร็จยัง
ก้อยขนมจีน ปลาร้าก็เป็นอันเสร็จนะคะ ก้อยแบบบ้านๆอีสานบ้านเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ